ทุกคนอ่ะคือเขายังมีเรื่องที่มันยังคาใจอยู่ฉะนั้นพี่อยากให้เองคุยว่ะ
ได้
เข้าไปเคลียร์เลยเรื่องของเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นกับเรา หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาคุยเลย
ถอดหน้ากากด้วยแสดงความจริงใจ
อืมมึงของจริงด้วย
โอเคด้วยเหรอ
เกงถอดไม่ได้
อ๋อลืมมาทีละคนเลยพวกเรา เริ่มจากเบบเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอเคยอุ้มเบฟ
ขอโทษ
แค่ขอโทษเองเหรอ
แล้วเบฟต้องทำไงเบฟถึงจะหายโกรธ
ไหนอ๋อเหรอที่เบฟดูหน่อย
เต้นเหรอ รู้ไหมว่าเราเป็นคนเต้น
ตลกของพี่มากเลยปะ
เต้นเก่งอะ
สรุปมึงรู้ของพี่กว่า พี่
ไม่
มากปะ
ไม่ได้คิดว่ามันตลกครับแต่มันมีอะไรไหมที่ผม เบฟดีขึ้นได้
ที่เสียงมึงนะมึงจริงจังด้วย มึงถือว่าตลกมากใช่ปะเวลาของหายทีนึงหรือเข้าตู้ทีนึงอะ
มึงลองไหมมึงลองของหายไหม
แค่คำพูดเมื่อกี้ของมึงแม่งแบบทำให้คนรู้สึกแย่นะเว้ย
อืมตอนแรกมันแบบหลังๆแบบมันไม่ใช่แล้วว่ะ
หรือแม่เป็นกูก็สลัดแดกมันเจออย่างเงี้ย
แต่ว่า อยากให้
กูบอกเลยกู
รู้แต่มัน
ถ้าพูดขนาดนี้กูไม่เข้าแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครชอบกูสักคน
มึงลองเต้นท่าไก่แล้วผ่านให้กูดูดิ
ใช่แล้ว
บอกให้เลยกูตอบเลยกูไม่เข้าแล้วเกลียดกูทั้งแก๊งขนาดนี้ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าแล้ว
ที่มึงควรตี
ว่ามึงกวนตีนแหละ
เฮ้ยเกินไปเปล่าวะ โทนี่เปิดเพลงมันด้วยให้มันเต้นป่าด้วยเพลง
อ๋อ
สาดแดก เจอเจออย่างงี้เจอสาดแดก โอ้
เฮ้ย
ลองด้วย ยังรอกันดิ ไม่ควรตีนเหรอวะไอ้หรอ
ไม่ให้ร้องเพลงกระตากมึงต้องกระตาก ว่ามันเหมือนไก่ไหม
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนหรอกพี่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวประเทศลีเดี๋ยวเข้ามาเคลียร์กันดีกว่าง่ายสุด
เออใช่
ไปออกประเทศนี้เลยเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เลยแค่นั้นนะ
พี่
เก็บรถก่อน
เก็บรถก่อนพี่
อ๋อ คุยข้างหลังไหมไปคุยในโดมเลยไป ไปคุยข้างหลังไป แล้วพวกเรามากันหมดยังขาดใครไปอะต้าปะขาดต้าขาดเนิร์ด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แป๊บ
เอาวะเอาวะ แกซื้อเรื่องเหรอ
ที่ทำผมเอ๋ออะยังไงอะ
แล้วอยู่ใจยังไงอะ
น่ากลัวไหมคิดว่าน่ากลัวไหม
นี่ไม่ได้จีบกันใช่ไหม
เปล่าครับ
ถามก่อน มีติดต่อใช่ไหมเนี่ย โอเค ดูแปลกๆไว้ไอ้คู่นี้ ดูแปลกๆไว้ไอ้คู่นี้ นี่แอบไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักอะไรกันปะเนี่ยฮะ
ไม่มีครับพี่
เป็นอะไรกันอ่ะ
เพื่อนร่วมงานครับแบบเวลาไปฟาร์มอะไรครับ
อ๋อโอเค
คำที่เธอบอก
โทษทีขอโทษน้อง
เอ้า
อ่ะโทษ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 
ขาดใครพี่ขาดสองคนขาดใครพี่ขาดสองคน เดี๋ยวรอสักครู่นะ
มีใครมาช่วยแต่งเต็มใช่ป่ะ
มีครับ
เออเดี๋ยวเบิกไว้คัน
ได้เลย
แล้วผมก็มีนะแต่ต้องไปจูน
ทำไมภาพ resolution ผมปรับได้แบบนี้มาคนดู
ขอพี่ต้น
ทำไมภาพมันถึงเป็น1,700แบบนี้อ๋อได้ละ
ไม่ใช่เอามึง ใครก็ได้ที่ไม่
ต้องพูดรู้อยู่แล้วไม่ต้องสอน อย่ามาสอนผม ผมเล่น GTA มาเกือบ2 ปี อย่าให้รู้
แค่นี้มึงคิดว่ามึงจะ
ว่าสอน
ลบล้างความผิดที่มึงเคยทำไว้
เอา11
เฮ้ยคนเรามันก็กลับตัวกันได้ไหมครับของ
เข้าใจพี่เข้าใจ
คือเราออกตัวเหรอ
อะไรนะ
โอ้ยเมื่อขนาดนี้ไปหาหมอเถอะ
ใช่ครับออกตัว มีอะไรไหม
แก่ขึ้นครับเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ใจไหมอะ
อารมณ์เปลี่ยนเลยกำลังที่มึงเปิดแท้ๆ เมื่อวานบอกคนหนึ่งบอกพี่คนหนึ่งบอกว่าเป็นน้อง นี่จะต้องเป็นอะไรวะเนี่ย
คิดมากเปล่า ไม่คิดมากเลย
เหมือนไม่ต้องรอนะคนนึง
นี่ไปกิ๊กกักกันตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ฮะ
โอเค
ไม่มีครับ
โอเคโอเค
โอเคโอเค พี่ไม่ต้องรอคนนึงนะพี่ เดี๋ยวอีกคนนึงเดี๋ยวมันได้
เอาแล้วก่อนยืนทำอะไรตามมาก่อนหน่อยดินั่นน่ะยืนเบื่ออยู่นั่นน่ะเดี๋ยวพี่โทรให้แป๊บนึง
ยืนหัวแดงอยู่นั่นน่ะ
กำลังหาเพื่อนอยู่ไหมหาพวกเราอยู่ปะนะ
ไอ้เขาจะคิดกูมาคนแรกอีกแล้ววะ
กำลังบ่นเลยแม่งหูหายไปไหนวะ
แม่งเอ้ยแม่ง
เฮ้ยอย่า ไม่เอานะ
แรกๆตอนสองมามันก็ไม่ขนาดนี้นะ
โอ้อันนั้นลุกพิมพ์ลุกกว่านี้ครับสวัสดีครับ
พี่
<laughs>
ผมได้ งานกับคุณนะครับ
กูพูดเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
มึงพูด มึงพูดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มึงพูดก็ยังพูดได้ตอนนี้ยังพูดได้ผมก็ดีใจที่ได้งานกับทุกคนทุกคนก็ยังพูดได้
ใช่ใช่ใช่ ไม่ตอนแรกมาไม่นี่กว่านี้มันขึงกว่านี้คลิปลุกสัสสัส
พี่มันก็ต้องแบบว่าคือเดี๋ยวพี่จะคิดของถึงสองเวอร์ชันนี้ถ้าผม
เห
ผม
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
รอ
ฝากตัว
ใช่
เออแต่มันทำไม่ได้หรอก
ผม ฝากตัวด้วยนะครับ
เออผมสองครับเฮียยังไงผม
ผมฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่ผมจำ
ฝากตัวด้วยครับจริง
ฝากตัวด้วยนะครับ
ได้ดี ก่อนที่เองจะดูแลคนอื่นเองต้องดูแลตัวเองให้ได้นะแล้วเฮียก็เปิดหน้าผม
ตั้งแต่ ตั้งแต่อาสองทำเสียงโจ๊กไปก็เปลี่ยนไปเลยครับ
กูทำตอนไหน มาเปล่า พี่เอาเรื่องเราเลยเอาเรื่องเราเลย
เวรจริงๆขาดเนิร์ดปะขาดเนิร์ดกับใครกะ
พี่แจ็คพี่แจ็คครับ
ขาดเนิร์ดแจ็ค
จากไม่เข้ามาตัดทิ้งไปเลย
โอเคก็เริ่มเลยก็ได้ เรื่องกับเบฟอะคือที่ ทุกคนคุยกันแล้วอะเขาติดแค่เรื่องเบฟเรื่องเดียวอะ
อืม
ครับ
มันก็ต้องคุยกับเบฟแล้วล่ะพี่อันนี้พี่ให้เองคุยเองดีกว่า
เวฟ เราขอโทษนะที่เราเคย ทำ ทำอะไร
ตลกตลก
ไอ้เหี้ยแจ็ค
มันก็ไม่ต้องไปทำเหรียญแก๊งไปทำเหรียญ
ไปตู้เดี๋ยวไปตีเหรียญแก๊งเลย
ไหนมันเป็นบอลอ่ะ
อยู่นี่ครับ
แล้วฉลามอ่ะ
อยู่นี่ครับ
มึงไม่เอาของเก็บใช่ไหมหายคู่นะ
ไม่ต้องเอากลับไปเก็บแป๊บเดียวนะ
แทงเลยก็ได้พี่แทงเลยก็ได้พี่
เฮ้ยยศ
เฮ้ย
อันนี้
ไอ้เหี้ยแกล้งมาไอ้สัตว์
เอาเป็นเฮีย
ว่าไง
งั้นผมขอจริงนะผมแม่งทำพี่สาวจริงนะ น้องขอว่ะ ขอมันเข้าแก๊งด้วยแล้วกัน
พวกกูล้อเล่น
กดดันกดดันกดดัน
ขอบคุณครับ
มึงก็ไปแกล้งมันเนอะไปไปไปงั้นเดี๋ยวไปตู้ไปตีเหรียญแก๊ง
เรียกอะไรครับ
ใจวิวเลย
ไปรอยินดีต้อนรับน้องชาย
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะ
ทุกคน
ยินดีครับ
โอเค
ยินดีต้อนรับไอ้หลอ
ยินดีทำตบรุ่นพี่นะทำตบรุ่นพี่ไอ้สองทำตบรุ่นพี่ ชอบจริงๆเลยทำตบรุ่นพี่รับน้อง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 
ก่อนเนาะอยู่ก่อนเนาะ
รับน้องอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนรับน้องรับน้องเลยนะ
อยู่มาก่อน
มาก่อน
ไอ้สัตว์โคตรแสบเลย
เอ้หรอเอ็นทีว่ะไปใส่เสื้อผ้าเลยเหรอ
กูก็ต้องทำให้มันชัวร์อยู่แล้ว
คือพี่อยากใช้อะไรอยากให้ทำอะไรพี่บอก
กูไม่ได้ใช้หรอกกูไม่เคยใช้ใครหรอกแต่
มันไม่เกี่ยวกับใช้หรืออะไรหรอไม่เกี่ยวเลยเรื่องนั้นตัดทิ้งไปเลยน้อง
ผมอยากช่วย
คาใจ
ที่พวกพี่
น้องเบฟขัดดำสอง
ใช่ต้องตีอยู่ไงแต่ให้พี่เฉินตีไปก่อนเดี๋ยวกิฟ
ไม่ว่าจะ
คาใจ
ที่พวกพี่
น้องเบฟขัดดำสอง
แต่เขาไปทำแล้วไปทำด้วยกันเว้ย
ครับผม
นี่มึงดูหัวหน้าที่ดี ทำให้เห็นแล้วให้เราทำตามไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วให้เราทำให้
ครับผม
แต่พี่เฉินอยู่เฉยๆแล้วให้เราทำให้
ไม่ดีแล้ว
เกียร์ที่เกียร์พูด
ไม่ก็
ก็คือ
อธิบายลงลึกดิมึงลงลึกดิเฮีย
อธิบาย
เด็กเฮีย
ไปว่ามึงเคลียร์แก๊ง
จะดีอะไรไปเยอะ
กูไม่รู้หรอกว่ามึงอะมาด้วยสาเหตุอะไร เกียร์มองเห็นว่ามึงอะก็แค่แตกกับลิเบอร์ตี้แล้วมาอยู่พวกกู ไอ้เกียร์ไม่ได้แบบว่าอะไรเลย
ก็คือผมอะคุยกับพี่มารีครับ
มีแตกบ้างไหม
ไม่แตกเลยพอ
ลิเบอร์ตี้แล้วมาอยู่พวกกู
กินเลยติดรถเลย
คือผม สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจผมได้อะพี่เกียร์
มาเบียร์กิฟเลยจ้า
แล้วมึงคิดว่าพวกกูเข้าใจมึงไหม
ผมเข้าใจ
พี่ไม่รู้หรอกหรอว่ามึงจะมาจากไหนหรืออะไรอ่ะแต่ถ้ามึงมาอยู่ด้วยกันในครอบครัวเดียวกันอ่ะมึงก็ต้องปรับตัวเว้ยไม่ใช่ครอบครัวปรับ
ครับผมอันนี้ทราบครับพี่
แล้วถ้าสมมติอะไรผิดมึงก็ต้องยอมรับว่าจะโดน
ครับผม
ไปติดแล้วจบแล้ว
กาเทอร์ครับ
250ก็ตังค์มันนั่นแหละ
พี่บอกแล้วว่าอย่าด่าพี่ไม่ชอบขึ้นเลย
ฮะ
เธอเองโอเคป่ะเนี่ย
โอเค
แตกอีก
ผมไม่มีอะไรติดขัดนะครับโอเคแล้วครับ
แต่เท่าไหร่พี่อะ
แตกเหรียญเดียว
พูดตีไงให้แตกวะ
มึงเก่งมึงไม่ตีอ่ะ
แม่งตอนเมื่อกี้แม่งดีใจเลยเว้ยบอกว่าแม่งกูมีตังค์นอนโรงพยาบาลแล้วแม่งตังค์มันนั่นแหละ
ก็เอ้ยมันมีนิวเพย์เปล่า
ไอ้สัตว์ชนซะ
เท่าไหร่ครับช่าง
2,700
2,700กระเป๋าเลข2,700กระเป๋าเลข
183
2,700นี่มันกี่คัน
ครับ
กัปตัน
ร้อย
เจ็ดนี่มันกี่คัน
ผมมี14ครับผมมี14 ใช่ครับมี14
อ๋อ ฝาก
2,700
2,700
อัปเดตรายชื่อส่งให้ทวิตตี้ยัง
1,700ยัง
โทนี่จัดการให้นะครับ
2,700ได้ยินว่า2,700
โทนี่อัปเดตจนถึงปัจจุบันคือ14คนครับ
หมวกน่ารักจังนะ
ชื่อเหรอมันเขียนไงวะ
พี่สาว
ARLOR ครับ
O R ป่ะ
โอเคโอเคโอเค
อะไรเหรอ
ไอเอ้ยต้องเอาอันนี้ให้ก่อนแป๊บนึง
ชื่อ
A R
เฮ้ยไปทำมันทำไมเนิร์ด
R เหรอ
ไม่รู้ไม่กล้าหรอ
ทำพี่ชายตัวเองอีกเนาะ
ทุกคนมีเบอร์หรอนะเดี๋ยวผมพูดเบอร์ให้
โอเค
ไม่มีตัว
ไอ้นะไม่ได้เนิร์ด
เดี๋ยวไปกิจกรรมเดี๋ยวไปกิจกรรมเดี๋ยวแวะไปกดตังค์ไปพร้อมกันเลย
208ครับ
ไอ้หลอไปไหนอะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
ผมให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเคโอเคโอเคดีละ
ลงเลยน้องชายเที่ยว
จุด10เนี่ยพี่เคยเห็นคนขายแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
55492
จริงว่าพี่
55492
แค่ซื้อแค่ไปซื้อโคเคนในนั้นอะแล้วมา
มิสเตอร์ฉีเลขอะไร
ครับ
55492
69ครับ
ว่าเหรอ
ไปแล้วนะคะ
เสียงที่3,000ของอีเจ๊
มึงนี่โรคจิตเนาะ
เสียงที่30,000ของอีเจเลย
5 4 9 2
ก็มันบอกว่ามัน69
แก๊งเราเดินมาหน่อยมาเอาเหรียญคนละ10เหรียญมัน
ก็มันบอกว่ามัน
อะไรพี่จะไล่ทุกเหรียญพี่ไล่ทุกคนเลยมานี่เดินมาหน่อยเดินมาลุมๆหน่อยเดินมาลุมๆหน่อยพี่จะไล่ทุกเบอร์เลย
เฮ้ยมีคนเรียกมึงว่าที่รักเหรอ
เออ
โอ้โหชิบหาย
ให้61แล้วนะ
ใครได้แล้วออกไปเลยก็ได้นะ
สวยแล้วมึงกูบอกให้แค่หนมครกเนี่ย
มันปั้มหนูด้วย
ใช่เหรอ
ครับครับ
เนี่ยเห็นไหม
ว่าไง
103
นี่
เท่าไหร่นะ
มีใครยังไม่ได้เหรียญมีใครยังไม่ได้เหรียญ
มันไม่ได้ยินเสียงมันตีกัน
ผม
เกียร์ปรับอะไร
253
น้าหนูเบิกตังค์ไปยัง
มีใครยังไม่ได้เหรียญอีกแก๊งเราอ่ะมีปะมีใครยังไม่ได้อีกปะ
208
โอเค
เดี๋ยวแล้วเนี่ยพี่เฉิน
หรือว่าจะไปพัก
ว่าไง
เดี๋ยวจบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ตัวพี่ทำกุญแจแดงไว้ด้วย
มีแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วทำแล้ว
ได้แล้ว
ก็วันนั้นทำมาเพื่อยืนคราฟไอ้นี่ไง
ตอนนี้มี4คนมีพี่ผมเบมโทนี่ป่ะ
ใช่
ใช่
ก็เขาก็ผมถามเมียคนที่สอง
เดี๋ยวรอดู
อยากได้
นี่แล้วกัน
ผมก็เลยปั้มเจ๊
ว่ามันต้องใช้หรือเปล่า
ไม่ใช่มังกร
เดี๋ยวรอดูอัปเดต
ความรู้สึกอะระหว่างกินขนมครกกับขนมครกไม่มึงชอบกินอะไร
ขนมครกธรรมดาครับ
แล้วมึงกินขนมครกไหมทำไม คือนานแล้วอะมึงกินทำไม
นะสมัยเนี้ยอย่าถามนะว่าตังไปไหนหมดไปรีแพร์หมดแล้ว
ของจริง
หัวไวสัตว์
ของจริง
ไม่ ต้องห่วงความฟิต
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปอัปเดต
อย่างเด็กป.4
พี่เฉิน
เลย
พี่เฉิน
ว่าไง
ผมเหมือนในเซิร์ฟปะ
ผมเหมือนไอ้เซิร์กไหม
เออคล้ายอยู่นะ
แต่มันไม่ได้ตรงนี้นี่
แต่ว่าแค่หน้าไม่ใช่เนี่ย
หน้าลิงกังจัดเลย
อันนี้หน้ามันอ้วน
เหี้ยปากโคตรดี
อ้าวปกติหน้าเป็นอย่างนี้นี่แล้วเพิ่งได้ครบทุกคนปะใครยังไม่ได้เหรียญปะตรงนี้ได้หมดแล้วใช่ปะ
ได้
ขาต้าขาต้าขาจบ
ต้าได้แล้วครับ
ต้าอยู่ไหนต้าได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
อ้าวก็ได้หมดแล้วดีกว่า
เหลือ
ใช่แบบว่า
สองครับ
สองโจ๊กพ่อเลี้ยงสามคนปะ
ใช่ครับ
โอเค
ล่าสุดไออาเธอร์จะดูต่อแล้วนะ
อะไรนะ
ก็ที่คุยกันหน้าโรงพยาบาลที่มันบอกว่า
สองบอกเบอร์อะไร
ผมก็บอกเบอร์50
มัน
โอเคไอ้สองบอกเบอร์อะไรเดี๋ยวไอ้สองเอาก่อน
ครับพี่แหมก็แซวเล่นแซวเล่น
มันได้หมดอ่ะมันได้หมดอ่ะยังเหลือหู
ต้องให้เท่าไหร่วะเหลือไอ้แจ็ค
นะ
โอ้ย
นะพี่แจ็ค
นักกีฬา
ว่าไงว่าไง
เดี๋ยวขึ้นอีก5คนนะเป็น20
ผมงงอะไรวะผมรู้ว่ามันเท่าไหร่วะ
วันละคนเด้อวันละคน
ใครวะหน้าพี่
เบอร์50นะครับพี่เฉิน
ฮะเปล่าขึ้นเอาเหรียญอยากได้เหรียญเท่
อ๋อ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ลองไล่ครบทุกคนก่อนเดี๋ยวพี่เอาให้เอง
เจอประธานโอเวอร์
ผมให้มัน50ได้เลยปะมันต้องมีคนละ50อ่ะ
ตอนนี้
ใช่ใช่คนหนึ่งมีคนละ50ค่ะ4คนผมให้อีกครบ4คนเนี่ยหล่อก็จะมี10ถูกต้องแล้วครับ
ประธาน20น่าดูจริง
ตรงนี้ไปถึง
20หรอ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วมันต้องได้คนละประมาณนี้ครับ
เออเหรอพี่เฉินเพิ่มอีก5คนเปล่า
เอ้ยอย่าเพิ่งนะพวกเองเอาเศษคนละ5ให้หลอดิ เศษคนละ5ให้หลอดิทุกคนเอาเศษคนละ5ของตัวเองให้หลอหน่อย ทุกคนเอาเศษคนละ5นะเศษ5 5ให้หลอ มันจะได้มีเท่ากัน เอาเศษ5เลย5เลยเอา5เลยเอา5เลยมันจะได้พอๆกันหมดเลย เอาเศษ5ให้หลอหมดเลย
ขอบคุณครับพี่โทนี่ ขอบคุณนะครับ
พี่เดี๋ยวต้องไปแนะนำตัวกันด้วยใช่ไหมพี่
ไป let's go
เป่าแล้วนะครับ
ไปชิงทองกับแบบ
50ครับ
กดตังค์
เอาเศษ5เหรียญนะให้หลอหมดเลยหลอจะได้มีเท่าเรา
ไป 50สมอนไม่ตามผัวไปดูงานเหรอ
เศษ5เหรอเฮียผมเศษ3อ่ะ
ไม่เป็นไรเอาเศษ5เอาเศษ5เอาเศษ5
ไอ้แจ็คอยู่ปะเนี่ย
เท่าไหร่แล้วหลอมีเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ
โดนกระทืบ
แจ็คไม่อยู่เหรอ
ตามผัวไปเหรอ
ตอนนี้มี55เหรียญครับ
เอาไอ้เฮียถูกแล้วเอ้ยพอแล้วมังกรพอแล้วเกินแล้วพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวทุกคนมีเฉลี่ยกันหมดแล้วไป
ให้กูก็ได้มา
ไม่ต้องไป ขึ้นรถ
เท่าไหร่พี่
ไป
5
ไป
ไม่เก็บไปเท่าไหร่
กูมี45เนี่ย50ละ
เย็ดเค
นั่นแหละพอแล้วนั่นแหละที่เหลือทุกคนเท่ากันหมดแล้วไป
ไม่พี่เชิญผมขาด2
จ๋า
50
เดี๋ยวจะอีกชิบหายอีก2เหรียญถึงเจอนับอีก
ช่างมันเถอะ
ชนะ2แก๊งนี้ได้ฮะเดี๋ยวได้เหรียญเพิ่มเยอะ แต่ก็อยากอยู่